ดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในสาระเศรษฐศาสตร์นะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของสถาบันการเงินนะคะ ในหน่วยนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความหมายและความสำคัญของสถาบันการเงินนะคะ ประเภทของสถาบันการเงินแล้วก็ธนาคารกลางนะคะเอามาดูความหมายและความสำคัญของสถาบันการเงินกันก่อนนะคะ ความหมายนะคะ ความหมายของสถาบันการเงินหมายถึงสถาบันที่ทำหน้าที่นะคะ เป็นตัวกลางในการดำเนินธุรกรรมทางการเงินนะคะ เป็นผู้รับฝากหรือระดมเงินออม และการให้สินเชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในระบบเศรษฐกิจของประเทศไม่ว่าจะเป็นด้านบุคคลครัวเรือนหรือหน่วยธุรกิจนะคะ สถาบันองค์กรต่างๆนะคะ อาจจะมีเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายที่จะสามารถเก็บออมไว้ใช้จ่ายในอนาคตได้นะคะ หรือรวมไปถึงนะคะ สามารถที่จะนำเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายจากการลงทุนนะคะ ไปลงทุนเพิ่มผลประโยชน์นะคะ ก็คือสามารถที่จะได้รับเป็นดอกเบี้ยเป็นรายรับนะคะ แต่ถ้าเกิดในทางตรงกันข้ามนะคะ ในด้านของบุคคล ในด้านของการเป็นผู้ผลิตนะคะ บางส่วนเนี่ยอาจจะมีเงินอยู่น้อยนะคะ หรือว่าน้อยกว่าที่จะต้องจ่ายไปนะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องมีการกู้ยืมนะคะ เขาก็จะสามารถไปกู้ยืมจากสถาบันทางการเงินมาใช้จ่ายในการหมุนเวียนในด้านของการผลิต หรืออาจจะเป็นกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถอะไรแบบนี้นะคะ หรือการกู้ไปดำเนินการทำธุรกิจต่างๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สถาบันทางการเงินเนี่ยจึงเป็นตัวกลางนะคะ ในการที่จะทำให้หน่วยงานบุคคลนะคะ ครัวเรือนท้องถิ่นนะ หรือกลุ่มธุรกิจต่างๆนะคะ ก็จะสามารถที่จะทำธุรกรรมทางการเงินรับฝากนะคะ ถอนหรือการให้สินเชื่อได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ลักษณะสำคัญของสถาบันการเงินนะคะ เป็นแบบไหนนะคะ ลักษณะสำคัญของสถาบันทางการเงินมีอยู่ 3 ลักษณะด้วยกัน 1 นะคะ ก็เป็นตัวกลางนะคะ เป็นตัวกลาง เป็นสถาบันที่อยู่ระหว่างผู้ออม และผู้ที่ต้องการที่จะ ต้องการสินเชื่อในการกู้ยืมนะคะ 2 เป็นผู้ที่รับความเสี่ยงแทนนะคะ โดยที่สถาบันเนี่ยที่รับความเสี่ยงแทนเนี่ยก็คือธนาคารที่เราเนี่ย ไปใช้บริการนี่แหละนะคะ ก็คือเขาจะรับความเสี่ยงแทนผู้ออม หรือรับความเสี่ยงแทนผู้กู้นะคะ ก็คือกู้ยืมเงินนะคะ เนื่องจากว่านะคะ การฝากเงิน การออมเงิน การกู้เงินต่างๆนะคะ จะต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ ซึ่งในการดำเนินการการปล่อยสินเชื่อให้กู้ยืมเนี่ยนะคะ มันจะต้องมีความเสี่ยง อาจจะเกิดอย่างเช่น การผิดนัดชำระหนี้นะคะ หรือ เกิดหนี้เสียต่างๆก็คือคนเนี่ยเขาไม่จ่ายมาอะไรเงี้ยนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะ ธนาคารเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่รับความเสี่ยงนะคะในขณะเดียวกันนะคะคนที่กู้เงินนะคะก็จะเกิดความมั่นใจว่าเงินที่กู้มาเนี่ยใช้จ่ายอย่างเพียงพอนะคะมีเพียงพอกับความต้องการของตัวเองเนี่ยหรือว่าให้เป็นไปตามแผนการหรือระยะเวลาที่ผู้กู้เนี่ยกำหนดไว้นะคะและสุดท้ายนะคะก็คือเป็นการสร้างสภาพคล่องทางการเงินนะสถาบันทางการเงินเนี่ยจะทำหน้าที่ในการช่วยนะคะให้เกิดสภาพคล่องทางการเงินนะโดยที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่สิขอโทษโดยที่เขาเนี่ยจะทำหน้าที่ค้ำประกันนะคะการออกเช็คตั๋วสัญญาใช้เงินนะคะหรืออื่นๆให้กับหน่วยงานบริษัทห้างร้านนะคะหรือองค์กรต่างๆทำให้ตราสารดังกล่าวนะคะได้รับการยอมรับมีความน่าเชื่อถือนะซึ่ง จะสามารถดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจให้เกิดความสะดวกแล้วก็คล่องตัวมากขึ้นมีความรวดเร็วและสามารถขยายกิจการทางเศรษฐกิจเนี่ยให้กว้างขวางออกไปนะเพราะนั้นแล้วนะคะสถาบันทางการเงินเนี่ยจึงได้มีการปรับเปลี่ยนการดำเนินงานต่างๆเนี่ยให้สอดคล้องแล้วก็ทันสมัยต่อสภาวะเศรษฐกิจและสังคมโลกอยู่ตลอดเวลาอย่างสมัยก่อนใช่ไหมคะ เราเนี่ยจะฝากเงินเนี่ยเราจะต้องไปธนาคารเราจะถอนเงินเราก็ต้องไปธนาคารใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันนี้นะคะเราจะฝากเราจะถอนเงินนะคะเราก็ใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวใช่ไหมคะเราก็จะสามารถที่จะโอนเงินฝากเงินถอนเงินอะไรเงี้ยนะคะก็ได้สะดวกรวดเร็วอันนี้ก็ถือว่า เป็นการที่ธนาคารเนี่ยแต่ละธนาคารมีการปรับตัวนะคะให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในปัจจุบันนี้นะคะ ต่อไปค่ะประเภทของธนาคารนะคะสถาบันทางการเงินนะคะมันจะแบ่งออกได้หลายประเภทแล้วแต่ว่าจะใช้เกณฑ์อะไรนะคะมากำหนดแต่ในที่นี้นะคะเราจะแบ่งตาม กิจการของสถาบันทางการเงินนะคะซึ่งก็จะแบ่งเป็นประเภทของธนาคาร และก็สถาบันทางการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนะคะ ถ้าเราแบ่งตามลักษณะของกิจการนะคะก็จะมีอยู่2อย่างอย่างที่บอกไปก็คือเป็นสถาบันทางการเงินประเภทธนาคารนะคะก็คือเป็นสถาบันทางการเงินที่ทำหน้าที่รับฝากเงินออมเงินนะคะปล่อยกู้ก็จะอย่างเช่นธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะคะนักเรียนรู้จักธนาคารอะไรบ้างเอ่ยนะคะที่นักเรียนรู้จักสีเขียวสีฟ้าสีส้มสีอะไรก็ว่าไปนะคะถ้าเกิดเป็นธนาคารของรัฐนะคะก็คือธนาคารกรุงไทย แต่ถ้าเกิดเป็นธนาคารพาณิชย์นะคะก็จะเป็นมีของเอกชนเหมือนกันนะคะก็อย่างเช่นธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรนะคะพาณิชย์นะคะ อะไรอีกกรุงศรีเกียรตินาคินทิสโก้ธนชาตอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นธนาคารพาณิชย์นะคะซึ่งธนาคารเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่ปล่อยเงินกู้รับฝากออมเงินนะคะและลักษณะที่2นะคะก็คือสถาบันทางการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนะคะลักษณะของสถาบันแบบนี้นะคะจะเป็นในลักษณะสถาบันที่เป็นเกี่ยวกับเงินทุนนะคะบริษัทประกันชีวิตสหกรณ์ออมทรัพย์โรงรับจำนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะ ลักษณะที่2นะคะเราจะแบ่งตามลักษณะของการดำเนินงานนะคะหรือการดำเนินการก็จะแบ่งออกเป็น2ลักษณะนะคะก็คือเป็นสถาบันทางการเงินแบบทั่วไปและสถาบันการเงินแบบเฉพาะอย่างนะคะสถาบันทางการเงินแบบทั่วไปนะคะเป็นสถาบันทางการเงินที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับธุรกรรมต่างๆทางการเงินนะคะก็ฝากถอนอะไรพวกนี้อย่างที่ครูบอกไปนะคะปล่อยกู้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำลงทุนในด้านของกองทุนหลักทรัพย์ต่างๆนะคะก็ธนาคารพาณิชย์การบริษัทหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมต่างๆแบบนี้นะคะและประเภทที่2นะคะก็คือสถาบันการเงินเฉพาะอย่างเป็นสถาบันที่ทำหน้าที่เฉพาะนะคะในด้านของการเงินนะคะ แต่ว่าสถาบันประเภทนี้ส่วนใหญ่นะคะจะเน้นปล่อยสินเชื่อนะคะจะเน้นปล่อยสินเชื่อปล่อยกู้ต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะธนาคารออมสินนะคะถือว่าธนาคารออมสินเนี่ยเป็นสถาบันทางการเงินที่จะพยายามส่งเสริมในด้านของการออมทรัพย์ให้กับประชาชนนะคะโดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะแต่ว่าธนาคารออมสินเนี่ยก็ถือว่าอยู่มานานมากๆนะคะเพราะว่า จัดตั้งโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งแต่พ.ศ. 2456 นะคะเพราะฉะนั้นแล้วการดำเนินงานของธนาคารออมสินเนี่ยจะเป็นการรับฝากนะคะรับฝากถอนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าลักษณะของ การรับนอกจากการรับฝากแล้วมันก็ยังมีในด้านของการนำเงินเนี่ยไปลงทุนอย่างเช่นการซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะคะตั๋วเงินคลังตั๋วสัญญาเงินนะคะของกระทรวงการคลังซึ่งถือว่าเป็นแหล่งเงินทุนภายในของประเทศนะคะซึ่งเป็นของรัฐบาลทั้งให้หน่วยงานรัฐบาลรัฐวิสาหกิจนะคะกู้เงินเนี่ยไปลงทุนสร้างระบบสาธารณูปโภคต่างๆเพื่อการพัฒนาประเทศนะ อะไรอีกนะคะตัวอย่างอีกสถาบันการเงินเฉพาะอย่างนะก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะก็จะเป็นสีเขียวๆอ่ะนักเรียนอาจจะเคยเห็นผ่านๆนะคะ สถาบันทางการเงินตรงนี้นะคะเขาจะทำหน้าที่นะช่วยเหลือส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพวกเกษตรกรนะคะก็คือส่งเสริมคนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรนะคะสถาบันทางการเงิน การเกษตรและสหกรณ์นะคะถูกจัดตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 2509 นะคะเงินทุนหลักในการดำเนินงานของธนาคารเนี่ยได้มาจากการฝากเงินของธนาคารพาณิชย์นะคะเงินกู้จากกระทรวงการคลังนะคะเงินกู้ของทุนสงเคราะห์การเกษตรการออกพันธบัตรต่างๆนะคะหรือจากแหล่งเงินทุนอื่นๆเพราะฉะนั้นแล้วนะคะหน้าที่สำคัญของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะถือว่า เป็นสถาบันที่ให้สินเชื่อในระยะสั้นนะคะหรือระยะกลางให้กับเหล่าเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรสหกรณ์การเกษตรนะคะก็จะปล่อยกู้เนี่ยในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำนะเพราะว่าเขาเนี่ยมีเป้าหมายนะคะเขาไม่ได้มีเป้าหมายหลักในการแสวงหาผลกำไรแต่ว่าเขาก็จะมุ่งในการส่งเสริมอาชีพทางการเกษตรนะคะยกตัวอย่างนะคะอีกอันนึงก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะก็ อย่างธนาคารธอส.อย่างเงี้ยค่ะชื่อธอส.นะคะธนาคารอาคารสงเคราะห์เขาก็จะให้บริการเกี่ยวกับสินเชื่อนะคะทางการเงินให้กับประชาชนโดยทั่วไปนะคะโดยเฉพาะคนที่เขามีรายได้น้อยหรือปานกลางนะคะก็เพื่อที่จะอาจจะกู้เพื่อที่อยู่อาศัยของตนเองนะคะซื้อบ้านซื้ออาคารซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยซ่อมแซมหรือถือว่าเป็นแหล่งสินเชื่อนิติบุคคลนะคะที่ต้องการที่จะอยากได้บ้านธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะก็จัดตั้งขึ้นมาเมื่อพ.ศ. 2496 นะคะเป็นรัฐวิสาหกิจนะคะภายใต้การควบคุมของกระทรวงการคลังนะคะถือว่าเป็นสถาบันทางการเงินที่ให้สินเชื่อเพื่อการเคหะที่มากที่สุดนะคะ และธนาคารอีกธนาคารหนึ่งนะคะก็คือธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะเป็นธนาคารที่ดำเนินงานตามพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะปัจจุบันนะคะธนาคารนี้มีฐานะเป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดของกระทรวงการคลังนะคะส่วนใหญ่ก็เปิดให้กับประชาชนโดยทั่วไปนะคะคือชื่อเขาเป็นอิสลามนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีการ แบ่งแยกนะคะในการทำธุรกรรมต่างๆอะไรแบบเนี้ยนะคะเขาก็ไม่ได้มีการแบ่งแยกตามหลักศาสนาตามชื่ออย่างเงี้ยก็ไม่มีนะคะก็คือสามารถเข้าไปใช้บริการได้ส่วนใหญ่เขาก็จะให้เกี่ยวกับสินเชื่อนะคะหรือ อาจจะไม่มีการคิดดอกเบี้ยอาจจะไม่คิดก็อาจจะแบบเล็กน้อยแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการได้นะคะและสุดท้ายนะคะยกตัวอย่างสุดท้ายเลยก็คือธนาคารเพื่อการส่งออกและการนำเข้าแห่งประเทศไทยนะคะเป็นสถาบันทางการเงินอีกสถาบันหนึ่งนะคะเป็นสถาบันทางการเงินที่ถือว่าเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะที่เป็นแหล่งเงินทุนสนับสนุนให้แก่คนที่ทำธุรกิจในการส่งออกและนำเข้านะคะจัดตั้งเมื่อพ.ศ. 2536 เป็นธนาคารที่ไม่ได้รับฝากเงินจากประชาชนนะคะแต่ว่าเป็นแหล่งเงินทุนสำคัญที่ได้มาจากการ ระดมทุนนะคะจากการกู้เงินจากธนาคารแห่งประเทศไทย พวกธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะคะ กู้เงินมาจากต่างประเทศนะคะ ก็มีหน้าที่อย่างที่บอกค่ะ เขาไม่ได้มีหน้าที่ฝากเงินนะคะ ธนาคารนี้ แต่ว่าเขาก็จะมีหน้าที่ในการปล่อยสินเชื่อนะคะ ให้กับผู้ประกอบการในด้านการส่งออก แล้วก็การนำเข้าสินค้าทั้งระยะสั้นระยะกลาง แล้วก็ระยะยาวนะคะ รวมไปถึงการรับซื้อตั๋วสินค้าออก การรับประกันสินค้านะ การรับประกันสินค้านำเข้าส่งออก แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะลดความเสี่ยงอะไรแบบนี้นะคะ รับประกันความเสียหายของสินค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่หลักๆนะคะ ก็มีการยกตัวอย่างไปแล้วก็แบ่งตามลักษณะของการดำเนินกิจการนะคะอ่ะสำหรับอาทิตย์นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาต่อกันในเรื่องของธนาคารกลางค่ะสำหรับวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย